กูนี่ มาคุยกันก่อนมาคุยนะไหม เสือฟิว อยู่จุดไหนเนาะมาคุยกันกับจับบูนะนี่ กองปากกาอยู่ไหม
เขาก็เข้านะครับ พบกันอยู่นะครับ เดินลงของมาทางขาเข้า กลางก่อนเข้าเลยนะครับ คอยลงคอยเคลื่อนเดินตัวนี้นะครับขยับไปที่290ผ่านไป
ตกใกล้ๆได้หลาย ตกใกล้ๆได้หลาย ขอให้ทุกท่านฟิวเจริญ จงโชคดี3 2 1ไป เอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับกำลังที่ขยับเข้ามาเป็นเลข300แล้วนะครับ เลขราคาที่พี่น้องเล่นกันใต้กันกาหน้าที่บ้านได้สบายๆนะครับ
วันเสาร์ก็บ่เป็นเมื่อวานวันศุกร์ ควันเริ่ม จางออกจางออกครับ วางหางนิ่มๆ หางดี
มันห่วงว่าไม่ลงคงกลาง เจ้ายันสวงเจ้ายันน้อยจังว่าลง ให้จะลงกลางทางจะลงฟ้าพระเดินยามตกตัวนอน เพิ่นสิเสียดอกแมวงอน
แพ้บ่เป็น
เจี๊ยบแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
มาถูกเปิดสุดคนพี่น้อง ฮะ ลูกไผ่หลานไผ่ได้เก่งแต่น้อยครับแท้ อายอดเยี่ยมนะครับนี่ ไอ้เยาวชนของชาติพี่น้อง
ฝีมืออีกหนึ่ง อีกทีอีกที
อนาคตฝากไว้เลยนี่ตุลาการอีกชุดหนึ่งนะนี่ เอาเป็นว่าในตอนนี้200ผ่านไป ลอยตามลมเคลื่อนตามลมองศาตอนนี้ พัดพาบังไฟยอดขับขึ้นมาเรื่อยนะครับ
เอาแน่นี่